วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox นะคะ map The Floor in Lava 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 นี่มันเราผ่านแล้วทุกคน ถ้าใครที่ทายผิด โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เพชรเพชร มันไม่ถึงอะ โอ้ย มายังอ่ะ ไหนไม่เห็นมีเลยลาวา เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตาย คิดว่าเราจะไปต่อได้ไหมอ่ะ ไปต่อไม่ได้ เออไม่ได้ ได้เลย เกียร์ทุกคนถ้าเราจะซื้อ เออ yes วันนี้เราจะไปตอนนี้เราจะไปเล่น Brookhaven แล้วนะ Brookhaven หรือ Livetopia ดี จะเล่น Brookhaven หรือ Livetopia มีการแจ้งเตือนมาใน Roblox นะคะ ตอน1 2 5 6รับ add แชทกัน โอเคเราจะไปเล่นกับนาโนแล้วครับ เอ้ย Fishing Simulator ทำไมผมไม่มีคน คาวี่ ซุส อ้าววัฟฟอร์ดฮะ เบอร์เวนเบอร์เวนเบอร์เวน ฝัง ปีกปากกระป้า สวัสดีครับ โอ้ยมานี่ ตำรวจมาครับ จะเป็นหน่วยตำรวจ เป็ดเป็ด โอ้ยเฮ้ยบ้าเฮ้ยยอด พุ่ง แบบติดเรียบร้อยครับ1-0 2 2 2-0 ปิดหน้าต่างด้วย ปิดเลย หาบัง แจมือ หาปืนพกนี่เอามาหมดเลย ปืนพกอะครับ แล้วก็ ระเบิด ก้อนหนึ่งสองเอาไปก้อนหนึ่ง โจรอยู่ไหนละ เราขับรถไปดูดิเอ้า โอเคไป ทัก1 2เขาคุกมันอยู่ไหนละเขาคุกยัง อยู่ในคุกเฮ้ยคุกเปิด กูจำปิดดูดิ ดูดิ ไม่คนอยู่ในธนาคารจริงด้วยไปกันเลย เฮ้ยตายแล้วมอเตอร์ไซค์คันนี้แหละเร็วที่สุดในโลก ปอจริง มาเป็นคน มันเอาไป ตามหยุดหยุดหยุดเลยหยุดเดี๋ยวนี้ Stop หยุด หยุด หยุดเลยหยุดเดี๋ยวนี้ ไปผมจับ ไปผมจับ รถตำรวจ ไปเข้าคุก มาดิโอ๊ยมาดิ โอ๊ยมาดิ ชูแฮน ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นเร็วเร็วยกมือขึ้น ไป ไป เข้าคุก ไป ไป เข้า เข้าคุก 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 มาโอ้ย มานี่ เข้าไป เออ เข้าไป เข้าคุกสองเดือนตัวเนี้ย เข้าไป ปิดปิด ฝาระเบิดไปก่อน ฝากไป ปิดก็ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยัก กู ไปนอน ไปนอนจะฝากบูม คิดเหรอ ปิดปิด ปิด ปิดดิ ปิดปิด โอเค ปล่อยให้เขาอยู่ในนั้นไป ไปปิดยากไปปิดข้างหลังด้วย โอเคข้างหลังปิดแล้ว เออเขาฮุก เขาฮุกไป ก็วงจรปิดดูดิ มีเหตุการณ์อะไรไหม นี่นะคะ นะคะ โอเคครับ โอเค ดีอยู่ ดีดีดี อย่า ไป มาดิ No. Stop หยุด คุณเป็นใคร ไม่ผมจับเร็ว ผมเป็นสวัสด อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ไป เข้าตรงนี้แหละ อยู่ที่กอบจับอีก อยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวละครับโจร เอ้ย ไปเป็ด เป็ด เป็ด คุกสอง คุกสอง คุก ไม่ติดคุก คนนี้เขาคุก เออ โอ๊ย ดูแม่คนนี้กัน อ้าว คนนี้ มาได้ไงเนี่ย ขอดูแม่คนนี้ไปด้วย ดูเถอะ ก้อนหนึ่งก็คือระเบิด รีบเก็บกัน คาวี